ท่าอุเทนเมืองธรรมะ พระธาตุสูงงาม แม่น้ำสองสี ไดโนเสาร์ล้านปี ประเพณีไทยย้อ
นครพนมบ้าน
อำเภอท่าอุเทน
ของลม
ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนครพนม
อยู่ท่าอุเท
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
จังหวัดนครพนม
ระยะทางห่างจากจังหวัดนครพนมไปตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง
วิวสวยสุขสม
ระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร
ไทย
อำเภอท่าอุเทนแบ่งออกเป็น เก้า ตำบล จำนวน หนึ่งร้อยเก้า หมู่บ้าน
อ่อน
ปัจจุบัน นายอำนวยโพทองเป็นนายอำเภอ
ไปไกล
กศน.อำเภอท่าอุเทนตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับสอง หมู่ ห้า
เปี่ยมด้วย
ถนนศรีเมือง ตำบลท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม มีบุคลากรจำนวน สิบแปด คน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าอุเทน นางนงรักตันทวรา
บรรเลงหวานแวว
มีครูจำนวนหนึ่งคน
อีสานบ้านนา
พนักงานพิมพ์สสาม
ที่แสนสดใส
มีจำนวนหนึ่งคน
โอท่าอุเทนสงบร่มเย็น
ครูอาสาสมัคร การศึกษานอกโรงเรียนจำนวนสามคน
หน้าเทศกาล
ครูกศน.ตำบลจำนวน สิบเอ็ด คน
วันออกพรรษาแข่งเรือเฮฮายิ่งใหญ่ ท่าอุเทนจำไว้
และมีบรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ปรัชญา คุณธรรมนำความรู้ด้วยปรัชญาคิดเป็นและหลักเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้ และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน
อยู่
อัตลักษณ์คือ จิตอาสา
มีความงาม
เอกลักษณ์คือ ทำงานเป็นทีม พันธกิจ
บรรเลงหวานแวว
หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ
แสนสดใส
สอง จัดและส่งเสริมการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของประชาชนและชุมชน ให้สามารถสร้างสรรค์และแข่งขันด้านอาชีพได้
วันออก
สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ สี่ ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาและเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ต่อการจัดการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ ห้า พัฒนาบุคลากรและการบริหารจัดการให้สามารถดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
กศน.อำเภอท่าอุเทน ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยของผลประเมิน ทั้ง ห้า มาตรฐาน มีคุณภาพระดับดี
นางสาวลลิตาไตรริน นักศึกษากศน.อำเภอท่าอุเทน ได้รับโล่เกียรติคุณในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจัญญาทองสิงห์ ไอเป็นอาสา และก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอาชีพจากอาจารย์กศนเพิ่นมาให้แนะนำให้ความรู้ ทางด้านไอเพาะเห็ดเศรษฐกิจ คือแต่ก่อน ไอทางกศนเพิ่นมาส่งเสริมอาชีพตั้งแต่ปีสามแปด โดยได้รับคำแนะนำได้รับความรู้จากเพิ่น ได้ใช้ฟางเห็ดเป็นเห็ดไอ้นางฟ้าฮังการี บัดและตอนนั้นนี่คือ ไอ้วิธีการอัดก้อนนี่คือได้ใช้มือ ได้ใช้มืออัดใส่ถุง เลยมาฮอดปีสี่เก้าทางอาจารย์กศนเพิ่นได้ไปอบรมศึกษามาได้เพิ่นมาให้คำแนะนำอีก ให้ใช้ท่อ พี วี ซี แล้วก็มาอัดเป็น ตำเป็นก้อนนะคะตำเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็มาให้ อัดลงไปเป็นก้อนแบบนี้คือโดยใช้เฟืองคือเก่าอะไรค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นกับตอนนี้ แต่ก่อนจากใช้มืออัดนี่เป็นมือละหกสิบก้อนต่อคน แต่เปลี่ยนมาเป็นท่อ พี วี ซี นะตอนนี้นี่สามร้อยก้อนต่อคนต่อมื้อ
มีหาดทรายอยู่กลางลำน้ำ มีความงามตามธรรมชาติสร้างมา มีเสียงเพลงบรรเลงหวานแววแผ่วว่า ลูกทุ่งอีสานบ้านนา คือป่าที่แสนสดใส โอท่าอุเทนสงบร่มเย็นมานมนาน หน้าเทศกาลมีงานไหลเรือ
ผม นายอำนวยบัวทองครับในอำเภอ
วันออกพรรษาแข่งเรือเอ็น
ท่าอุเทน นะครับมาอยู่ที่นี่ ปีที่แล้วปีห้าห้าครับ ห้าสี่เดี๋ยวผม อยู่ตั้งแต่ปีห้าสี่สิบสามธันวา นะครับก็อยู่กับท่านผอ.กศน.ท่านผอ.นงรัก กันทวรา อยู่กันปีกว่านะครับ ตลอดเวลาที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ยนะครับได้รับความร่วมมือจากทางท่านผอ.กศน.เป็นอย่างดียิ่งนะครับในเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ของกศน.ตำบลมีเก้าแห่งนะครับก็ไป ช่วยเผยแพร่นะครับเรื่องการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับทางกศน.ก็ได้ช่วยอำเภอ มาโดยตลอดทุกเรื่องนะครับเรื่องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานของอำเภอ นะครับกิจกรรมต่างๆที่ทางอำเภอได้ มอบหมายให้นะครับแล้วก็ผมก็พยายามประสานกับทางท่านผอ.นะครับว่าให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันเข้าเรียนตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เข้ามาเรียนกันเยอะแล้วนะครับก็ถือว่าทางกศน.ของอำเภอท่าอุเทนได้ช่วยเหลือทาง ฝ่ายปกครองอำเภอ ท่าอุเทนเป็นอย่างดียิ่งครับ
จังหวัดนครพนม มีสุข